จะมีสิ่งไหนที่ปิดกั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ สมัยก่อนนี่ เป็นเทปหลวงปู่ก็ฟังเทปหลวงปู่ล่าเขมปโต ฟังเทปหลวงตาบัวฟังเทปเทปหลวงปู่เทศ เทศลังสีฟังเทปเทศไอ้ฟังเทปเทศหลวงพ่อพุทธานิโย หลวงปู่สิมพุทธาจาโร ฟังไป ช่วงที่ท่านให้พรหลวงปู่ก็ กรวดน้ำ แผ่บุญกุศลให้กับ พวกจิตวิญญาณ พวกเจ้ากรรมนายเวรพวกเทพเทวาพวกจิตวิญญาณที่เป็นวงศาคณาญาติหลวงปู่จะเป็นอย่างนี้ เพราะหลวงปู่ไม่เชื่อว่า บุญกุศลที่พระธรรมดาจะทำได้ ก็เพราะปฏิบัตินี่ลูก ก็อยู่วัดวารามธรรมดาเนี่ย ไม่เห็นว่าเดินจงกรมนั่งภาวนาไม่เห็นพิจารณาธรรมใดๆไม่เห็นพูดเรื่องธรรมะ พูดแต่เรื่องทางโลกพูดแต่เรื่องอธรรม แล้วพวกวิญญาณจะได้บุญได้กุศลได้ยังไงลูก ในสมัยนี้หลวงปู่เป็นฆราวาสนี่หลวงปู่จึงอาศัยเทปพ่อแม่ครูอาจารย์ เวลาที่ท่านให้พรให้อะไรที่เขาบันทึกในบางช่วง หลวงปู่ก็มีโอกาสเท่านั้นแหละกรวดน้ำทำบุญ ถ้าจะพูดถึง จะไปกรวดน้ำทำบุญในวัดวารามนี่คือหลวงปู่ไม่ลงใจ พระก็ยังเห็นอยู่นี่ลูกพระก็จับจ่ายใช้สอยเงินทองอยู่นี่ก็ศีลไม่บริสุทธิ์นี่ลูกเนี่ยพระก็ยังขุดดินดาหญ้า ยังเทศแหล่เทศเสียงอยู่ แล้วจะว่ายังไงลูกมันก็ไม่ได้อะไรนะลูกนะ อย่างสมัยก่อนนี่นะเพราะช่วงนั้นนี่ หลวงปู่ภาวนาเก่งด้วยนะ สามารถที่จะร่วงรู้สอดรู้สอดเห็นว่าวิญญาณที่ตายเก่าตายใหม่ได้เป็นฆราวาสนะ เมื่อมันรู้มันเห็นขนาดนั้น ได้พูดได้คุยกันขนาดนั้น ถ้าเป็นลูกลูกจะมีความรู้สึกยังไง หลวงปู่ไม่ได้ปรารภธรรมเนี่ย เพื่อไปตอกย้ำซ้ำเติมหรือไปด่าหมู่ด่าคณะ หรือไปหาเรื่องครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้นะลูกนะ หลวงปู่พูดเพื่อความสามัคคีนะลูกนะ หลวงปู่อยากเห็นพระดีนั่นอยากเห็นอุบาสิกาดีลูกนั่น อยากเห็นพวกเราทุกคนนี่อยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า อยากเห็นพระเป็นพระเทที่ทรงธรรมทรงวินัย เป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์ อยากให้เป็นศากยบุตรพุทธชิโนรส เป็นพ่อครูแม่ครูเป็นพ่อแบบแม่แบบ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่อยากเห็นเป็นเนื้อนาบาปของโลกอย่างนี้ ก็ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ เหมือนเราประมาทพระพุทธเจ้าไหม เลยเป็นศาสดาเองหรือไงลูกลูกก็พิจารณาตัวนี้นะ เอาเรามีพ่อมีแม่นี่ ถ้าพ่อแม่พูดแล้วนี่เราเป็นคนไม่ดีไม่อยู่ในโอวาทของพ่อผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ พ่อแม่จะมีความรู้สึกยังไง พ่อแม่เราไปวัดวาอารามไปใส่บาตรทำบุญ แต่ลูกเป็นลูกอปี กินเหล้าเมาสุรา หาเรื่องราวคนนั้นคนนี้พ่อแม่จะมีความสุขหรือพ่อแม่จะมีความทุกข์ ลูกต้องคิดอย่างนี้นี่พ่อแม่บิดามารดาเป็นผู้เปี่ยมไปด้วยพระเมตตา นั่นเปี่ยมไปด้วยพระทัยที่บริสุทธิ์ สอนลูกด้วยพระทัยที่บริสุทธิ์บัญญัติหลักพระวินัยด้วยพระทัยที่บริสุทธิ์ เจ้าจะพูดว่า ออกจากพระโอษฐ์แก้วเลยนะลูก ตัดแล้วหนึ่งไม่มีสอง ที่พวกเรากล้าได้ยังไงนะถ้าเป็นลูกที่ดีจะกล้าได้ยังไงนะลูก เวลาหลวงปู่พูดขึ้นหมู่คณะจึงไม่พอใจด่าเรานั่นแหละแล้วก็ไม่ได้ว่า พระรูปไหนด่าหลวงปู่หลวงปู่ก็ถือว่าเป็นพระอปีก็แล้วกัน เป็นลูกตลพีก็แล้วกัน อุบาสิกาคนไหนด่าหลวงปู่หลวงปู่ก็ถือว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาอปีก็แล้วกัน นั่นเป็นผู้ที่ถือพุทธศาสนาเพียงในนาม เป็นพวกมหาโจรปล้นศาสนา หลวงปู่กลับเป็นเฉยๆนะลูกนะกลับมีใจสู้ เพื่อต้องการแสดงให้โลกเห็นให้กามโลกรูปโลกและอโลกโลกให้เทวดาในหมู่โลกธาตุแสงจักรวาลได้เห็นว่ายังมีพระเทพระดีอยู่บ้าง ยังมีลูกที่ดีอยู่บ้าง ยังมีศากยบุตรพุทธชิโนรสอยู่บ้าง หลวงปู่ต้องการอย่างนี้แค่นั้นเองลูกนะ หลวงปู่ไม่ได้บวชมาเพื่อลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอนี่ลูก อย่างนั้นหลวงปู่ก็สร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่แล้วสิลูก ทำไมหลวงปู่จะอยู่ศาลาล่างๆอย่างนี้ คนที่จะเข้ามาถึงหลวงปู่ได้ผู้นั้นต้องใจกล้าจริงๆถนนหนทางก็เละตุ้มเป๊ะเมื่อฝนตกมา เห็นว่าเมื่อเช้านี้น่ะ ต้องเละตุ้มเป๊ะเข้ามา รถเก๋งก็มาลำบาก เออแต่รถปิกอัพพอได้ เทศกาลช่วงฤดูฝนนี่หนักนะลูกนะ ลำบากที่สุดทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อ ทางคนนั้นก็ รถแทรกเตอร์ไถเข้ามาเหลือเพียงเล็กๆน้อยๆรถก็หลบกันไม่ได้ ต้องจอดคอยกันกว่าที่จะเข้ามาถึงหลวงปู่ได้ ถ้าจะบอกว่า เป็นการวัดใจ วัดจิตวัดใจของผู้ที่ใฝ่ใจในการสร้างบุญสร้างกุศลก็ถูก ถ้าจะพูดถึงว่าการสร้างบุญสร้างกุศลนี่ ทำบุญแล้ว แบบสบายสบายนี่มันไม่ได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะลูกนะ สังเกตเห็นในสมัยพุทธกาลนี่ ดูผู้ที่สร้างบุญสร้างกุศลนี่ส่วนมากจะไม่ได้สบายนะลูกนะ กว่าที่จะสร้างบุญสร้างกุศลได้ก็เหมือนพระนางสุชาดาอย่างนี้ ทำข้าวมาทุบใบยา ต้องเลี้ยงวัวเท่าไหร่แล้วลูก เลี้ยงวัวตั้งหลายร้อยตัว นั่นแหละ แล้วให้กินอะไรล่ะลูกเนี่ย ให้กิน พวกพืชอย่างเดียว ให้กินชะเอมอย่างเดียว วัวนั้นต้องใกล้เข้าไปในป่าชะเอมกินชะเอม วัวหลายร้อยตัว แบ่งออกมาครึ่งหนึ่งรีดนมวัวตัวนั้น ให้ วัวพวกนี้กินมาเรื่อยๆกินมาเรื่อยๆจนเหลือเท่าไหร่ล่ะแต่ตัวสุดท้ายรู้ไหม